สวัสดีครับ อู่สาโรจน์นะครับเคาะพ่นสีดามกระบะดามคัสซีนะครับ เดี๋ยวมาดูงานดามคัสซีกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นรถบริษัทนะครับ กี่คันกี่คันก็มาทำนี่หมดนะครับ อันนี้เป็น รถรุ่นเก่านะครับอีซูซุมังกรนะครับ คัสซีร้าวนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูว่าร้าวตรงไหนนะครับ นี่ครับตรงที่มันร้าวนะครับ แต่ว่า เจ้าของรถนี่บอกว่าดามคัสซีดามในเลยนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจว่าดามในกับดามนอกเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้คือตัวคัสซีนะครับ ถ้าเราดามนอกเนี่ยก็คือจะวิ่งบนล่างอย่างนี้ นะครับ อันนี้เรียกดามนอก แต่ถ้าดามในเนี่ยเราจะผ่าจากด้านในนะครับ ก็คือจะได้สามด้าน ก็คือด้านบนด้านล่าง แล้วก็ตรงกลาง คือเต็มหน้าใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ แข็งแรงครับหมดปัญหา ว่า ไม่ต้องมาทำหลายรอบนะครับทำครั้งเดียวคือจบเลยนะครับ ก็คือดามดามในนะครับ ที่เห็นขึ้นแท่นอย่างนี้เนี่ยก็คือ ดามด้านในนะครับ ไม่ได้ ถอดกระบะหรือว่าเอาออกมาเชื่อมด้านนอกนะครับ ก็จะยก ขึ้นแท่นแบบนี้แล้วก็เข้าไปเชื่อมข้างในนะครับ เพราะว่าโอกาสเพี้ยนเนี่ยมันก็น้อยนะครับ บางคนถอดกระบะเชื่อม ส่วนมากเวลามีปัญหาเนี่ย ก็จะลองเอานะครับ หรือว่าบีบบังคับมันเข้าเอา แต่ว่าถ้าเราดามแบบใส่กระบะแบบเนี้ย โอกาสพลาดมันก็น้อยนะครับ ถามว่ามันมีกระบะหนีกระบะเพี้ยนเนี่ยมันก็มีแต่ว่ามันหนีไม่เยอะนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคใครมันนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าดามที่นี่มีแต่ ดามแบบใส่กระบะไม่ได้ถอดกระบะออกนะครับ รับประกันความแข็งแรงนะครับ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับ ดามคัสซีหรือว่าดามออกไปจากอู่เนี่ย เข้ามา สอบถามได้เลยหรือว่าเข้ามาให้ทางอู่ดูแลให้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นงานรับประกันนะครับ ถ้าลูกค้าแจ้งมาว่ารุ่นไหน เราก็จะได้เตรียมเหล็กอะไรถูกนะครับ แล้วบางคนบอกว่า จะเอา ดามนอกหรือดามในดีนะครับอย่างนี้มันก็มีคน ทักเข้ามาถามนะครับสำหรับลูกค้าใหม่เนี่ย บางคนก็บอกว่าดามนอกเนี่ยมันไม่สวยนะครับ เพราะว่ามันมองไปมันเห็นนะครับ แต่ถ้าดามในเนี่ย อยู่ด้านในเราเชื่อมปิดเจียอะไรเรียบร้อยเนี่ยมันจะไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านในนะครับ ก็ที่ตัวอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราดามในเราก็จะได้ทั้งสามด้าน แต่ว่าถ้าเกิดดามนอกเนี่ย ได้เฉพาะด้านบนกับด้านล่างนะครับ นี่นะครับ จะใส่เหล็กแบบนี้นะครับ ก็คือเหล็กหนาห้ามิลนะครับ ก็จะเป็นตาม ลูกภาษีแล้วแต่แต่รุ่นไม่เหมือนกันนะครับนี่ใช้เหล็กแผ่นหนาใหญ่อย่างนี้เลย พอเราแปะด้านข้างเสร็จปุ๊บเราก็จะเดินบนล่างนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับพอเชื่อมเสร็จแล้วก็จะปิดแบบนี้นะครับก็จะใช้คีมโค้งล็อกล็อกไว้แล้วก็จะเชื่อมพอเจียเนี่ย ก็คือไม่รู้เลยว่าดามนะครับถ้าดามในจะเป็นแบบนี้นะครับจะไม่เหมือนดามนอกดามนอกมันจะเห็นว่าวิ่ง บนวิ่งล่างเลยถ้าเกิดดามในแบบนี้เนี่ย เจียสวยๆเนียนๆเนี่ยไม่รู้เลยครับว่าว่าดามแล้วก็จะพ่น สีสเปรย์โจตันกันสนิมให้นะครับอันนี้คือยังไม่เสร็จเหลือขั้นตอนไล่เชื่อมนะครับ แต่ผมจะให้ดูตัวอย่างว่าถ้าดามในเราจะได้อะไรบ้างนะครับ นี่ถ้าเรา ดามในจะเป็นแบบนี้ก็คือจะได้สามฐานก็คือบนล่างแล้วก็ตรงกลางแบบนี้แข็งแรงแน่นอนนะครับ รับประกันเลยครับจนกว่าเหล็กจะผุนะครับ ตลอดอายุการใช้งานนะครับจนกว่าจนผุไปข้างหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเหล็กเส้นหนึ่งเนี่ยยาว สุดนู่นเลยนะครับที่ผ่าไว้ยังอันนี้คือเป็นรอยผ่าใช่ไหมแต่ว่าตัวเหล็กมาถึงตรงนี้เลยนะครับ เหลือเชื่อม แล้วก็เจียเก็บงานนะครับ อันนี้ฝั่งคนขับนะครับก็คือด้านขวา เหลือฝั่งซ้ายนะครับก็ทำทีละข้างนะครับ ต้องทำด้านนึงให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทำอีกด้านหนึ่งนะครับแบบนี้ ข้างนี้พวกแป๊บพวกอะไรค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ พอเชื่อมเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตามตะเข็บเดิมเราไม่ได้ปาดแผลใหม่นะครับ เข้าที่เดิมเลยนะครับแล้วก็เราจะฉีดสีโจตันนะครับสีโจตันที่ใช้เนี่ยเป็นสีกระป๋องกันสนิมแบบนี้นะครับสีพ่นใต้ท้องรถนะครับสีที่เราเลือกใช้นะครับ นี่นะครับ เลแลนนะครับ undercoat ก็กันสนิมนะครับใช้เป็นกระป๋องแบบนี้ พอเราพ่นเสร็จเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย ต้องรอแห้งถึงจะเห็นนะครับ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบสีโจตันเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเหลือขั้นตอนการปิด นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูรอยเชื่อม นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็วิ่งตาม แผลเดิมนะครับไม่เราไม่ได้ผ่าแผลใหม่ เดี๋ยวพ่นกันสนิมเนี่ยแล้วก็ประกอบเข้าไปเนี่ยก็ไม่รู้แล้วนะครับว่าว่าดามนะครับ นี่คือเขาเรียกว่าดามในนะครับจะได้ทั้งสามด้าน ไม่ต้องกลัวหักเลยทีนี้วิ่งใช้ยาวๆจนกว่าเหล็กจะผุเลยนะครับพอเหลือขั้นตอนการประกอบอะไรเสร็จอะไรพวกเนี้ยเราก็จะหยอด พวกกันสนิมให้นะครับ ก็ดูแล รถอย่างเดียวหรือว่าดูแลยางอย่างเดียวนะครับเพราะว่าคันนี้ทำหลายอย่าง ดามกระบะด้วยนะครับ ปกติรุ่นเนี้ยแทบจะไม่ต้องดามเลยนะครับ เพราะว่ามันก็แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ตัวกระบะ รุ่นเก่าๆเนี่ยพวกอีซูซุมังกรพวกไทเกอร์อะไรพวกเนี้ย แทบจะไม่ต้องดามเลยคราวนี้ทำหลายอย่างครับเพราะเป็นลูกค้าประจำ เราจะทำให้หมดเลยนะครับ มีดามกระบะแล้วก็ดามคัสซีดามในนะครับ รวมไปถึง ขัดท้ายด้วยนะครับ ขัดท้ายตรงเนี้ยก็คือทำมารับกับฝาท้ายนะครับ มันจะได้แบ่งเบาตอนเปิด ท้ายเปิดอะไรอย่างนี้นะครับ ดามคัสซีเนี่ย ส่วนมากเนี่ยลูกค้าจะเห็นทำกันเนี่ยจะมีแต่ดามนอกนะครับ แต่อันนี้ คือดามในนะครับ ทำครั้งเดียวคือจบเลยนะครับ ดามในเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะได้สามด้านคือด้านนี้ ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง พอดามปุ๊บเจียเก็บแต่งงานพ่นสีสนิมพ่นกันสนิมเนี่ยไม่รู้เลยนะครับ ว่าดามนะครับ แต่ถ้าเรา ดามนอกเนี่ย มันจะเห็นว่ามันวิ่งบนวิ่งล่างนะครับ อันนี้ก็อยู่เหมือนกันครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ แต่ถ้าดามที่นะครับ งานรับประกันนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับการดามกระบะหรือดามคัสซีทางเราเนี่ยเข้ามาได้เลยนะครับ ใครที่สนใจงานดามกระบะหรือว่างานดามคัสซีเนี่ยก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ อู่สาโรจน์นะครับ จะมี เบอร์ ก็คือเฟซกับไลน์ครับ สามารถ add เบอร์เข้าไปได้เลย ถ้า add เบอร์เข้าไปเนี่ย มันก็จะขึ้น ไลน์นะครับ จะมีคนตอบไลน์อยู่นะครับ ก็คือเบอร์นี้ นี่นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หก เก้า สอง แปด ศูนย์ นะครับ อันนี้จะเข้าเบอร์ จีโดยตรงเลยนะครับ เข้ามาสอบถามได้นะครับ เพราะว่าเวลาเอารูป หรือว่าเราเอารถเข้าไปเนี่ย เจ๊เนี่ยจะส่งรูปผ่านเบอร์โทรศัพท์ก็คือไลน์อันนี้นะครับ นี่คือไลน์เจ๊